สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้ผมขอนำพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาแบ่งปันแก่ทุกท่าน เราไม่ได้พบกันเมื่อวานนี้และวันนี้ เนื่องจากเมื่อวานนี้ฝนตกหนักตั้งแต่เช้านะครับ ถึง สิบเอ็ดโมง ก็ไม่มีโอกาสได้ทำรายการนะครับ ก็วันนี้ก็ขอเป็นสองวันควบคู่กันนะครับ เมื่อวานนี้ในพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านทางจดหมายของนักบุญเปาโล ที่เขียนไปถึงชาวโรมในบทที่ แปด ข้อ สิบแปด ถึงข้อ ยี่สิบห้า นะครับ ให้นักบุญเปาโลต้องการให้ชาวโรมได้เรียนรู้ว่าทุกสรรพสิ่งมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าที่มองไม่เห็น แต่มีอยู่จริงและเป็นเจ้าของสรรพสิ่ง นี่คือนักบุญเปาโลได้บอกกับชาวโรมให้ได้เรียนรู้ว่าเข้าใจ แท้ที่จริงแล้วสรรพสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ไม่สามารถมองเห็นแต่มีอยู่จริง และก็เป็นผู้สร้างสรรพสิ่งจริง เป็นเช่นนี้มาชั่วนิรันดรอย่างแน่นอนนะครับนักบุญเปาโลยังบอกต่อไปว่าชีวิตจึงต้องดำเนินไปด้วยความหวัง ชีวิตต้องดำเนินไปด้วยความหวัง หวังอย่างไรนะครับ ความหวังคือสิ่งที่มองไม่เห็นและยังมาไม่ถึงต้องรอคอย การมีความหวัง หวังว่าจะประสบผลสำเร็จในการเรียนในการทำงาน ในการทำกิจกรรม สิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์ หรือการกระทำสิ่งใดก็แล้วแต่ จะต้องภาคเพียรต้องมานะภาคเพียรจึงจะทำให้ความหวังนั้นเป็นจริงได้เช่นเดียวกันกับการหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ เพราะว่าการทำความหวังให้เป็นจริง ต้องมีความมานะภาคเพียรเพื่อให้ได้มาซึ่งการเป็นบุตรบุญธรรมขององค์พระผู้เป็นเจ้า ร่างกายได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระ และการได้รับสิริรุ่งโรจน์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นรางวัลนะครับ นี่คือที่มาที่ไปของจดหมายของนักบุญเปาโลที่เขียนไปถึงชาวโรม ก็สามารถเตือนใจเราทุกคนได้เช่นเดียวกัน ในการดำเนินชีวิตด้วยความหวัง หวังที่จะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในสวงสวรรค์ ก็ต้องมานะภาคเพียรเหมือนที่นักบุญเปาโลได้เขียนไว้ ส่วนในพระวสารเมื่อวานนี้นะครับ ก็เป็นของนักบุญลูกาในบทที่ สิบสาม ข้อ สิบแปด ถึงข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พระอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือความรัก รักเพื่อฟันฝ่าอุปสรรคและปัญหา ด้วยความอดทนและพยายาม ให้เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ เพื่อเป็นร่มเงาให้แก่ ทั้งบุคคลทั้ง นกได้มาอาศัย ดังเช่นเมล็ดมัสตาร์ด ที่ถูกทิ้งใน พระวาจาพระวสารเมื่อวานนี้นะครับ องค์พระเยซูเจ้า ทรงเปรียบเทียบพระอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้า เหมือนเมล็ดมัสตาร์ดที่ถูกทิ้ง เมื่อมีความรักก็ต้องรักในองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคและปัญหา เพื่อที่เมล็ดนี้ ตนเองนี้จะได้เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่เป็นร่มเงาให้กับทุกๆคน ทุกคนอยากจะเข้ามาหาอยากจะมาขอคำปรึกษา อยากมา บอกขอรายละเอียด ขอคำแนะนำนี่คือ การ ฟันฝ่าอุปสรรค ด้วยความรัก พระอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงคือความรัก ยินดีที่จะพัฒนาตนเอง เพื่อเป็นร่มเงาให้กับผู้อื่น ไม่ใช่ทำลายตนเองและก็ไม่ใช่ทำลายผู้อื่นด้วย ประเด็นที่สองนะครับรักเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกัน ประสานสัมพันธ์เพื่อให้แป้งสามถัง ฟูขึ้นและทวีจำนวนมากขึ้นต่อไปทั่วทุกมุมโลกนะครับ จากแป้งปู ถังเดียว เข้าไปเข้าประสานกับอีกสามถัง สามถังก็กลายเป็นสี่ถังเป็นแป้งปูสี่ถังทวีคูณ เป็นการทวีคูณด้วยความรักด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกัน จากคนคนหนึ่งไปสู่คนอีกคนหนึ่งไปสู่คนอีกคนหนึ่ง การทวีคูณเพื่อให้พระอาณาจักรของพระเจ้าปรากฏตั้งแต่อยู่ในโลกนี้ จะทวีคูณได้ก็ต่อเมื่อ บุคคลมีความรัก ความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้าและความรักในเพื่อนพี่น้องทุกคน เป็นหนึ่งเดียวกันสมานสามัคคีจับมือก้าวเดินไปด้วยกัน เพื่อพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า จะได้รับการสรรเสริญยิ่งวันยิ่งมากขึ้น นี่คือพระอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าในโลกนี้ในความเป็นหนึ่งเดียวกันสามัคคีปองดอง ก้าวเดินไปด้วยกัน และก็เพื่อไปสู่พระอาณาจักรสวรรค์ เมื่อวันที่บุคคลจะต้องจากโลกนี้ไป ส่วนในพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้นะครับ ก็เป็นเหตุปัจจัยถึงเรื่องของวันนี้ หนึ่งพฤศจิกายน ก็ตาม พระศาสนาจักรแล้ว ถือว่าเป็นวันสมโภช นักบุญทั้งหลายนะครับ แต่พระศาสนาจักรไทยก็ยกยอดไป สมโภชในวันอาทิตย์ที่ห้า ถ้าตามปฏิทินแล้ว วันที่หนึ่งคือวัน สมโภชนักบุญทั้งหลาย วันที่สองเป็นวันภาวนาเพื่อผู้ล่วงลับนะครับ ก็เป็นสองวันติดต่อกันในเดือนพฤศจิกายนนี้ และก็เดือนนี้ก็ระลึกถึงผู้ล่วงลับเป็นพิเศษ พ่อแม่ผู้มีพระคุณ ญาติสนิทมิตรสหายและทุกคน ที่ได้ตายไปแล้ว เขาไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้แล้ว เหลือแต่เราทุกคนที่อยู่ในโลกนี้ ช่วยกันขอมิสซาช่วยกันสวดภาวนา เพื่อดวงวิญญาณเหล่านั้นจะได้รับความรอดและได้อยู่ในอ้อมพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า วันนี้ ก็เป็นตอนต่อจากเมื่อวานนี้ของนักบุญเปาโลที่เขียนถึงชาวโรมในบทที่แปด ข้อยี่สิบหกถึงข้อสามสิบ นักบุญเปาโลเปิดใจให้เรียนรู้อีกครั้งหนึ่ง เปิดใจทุกคนที่ชาวโรมว่าคริสตชนคือบุคคลที่ได้รับการเรียกจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้มาเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ และชอบธรรม โดยมีองค์พระจิตเจ้า ทรงทำงานอยู่ในทุกคน ไม่ใช่เป็นธรรมชาติฝ่าย มนุษย์ปกติแล้ว เมื่อได้มาเป็นคริสตชน ได้รับศีลล้างบาป ได้รับศีลกำลัง ได้รับการปรกมือจากพระสังฆราชแล้ว ได้มีพระจิตเจ้า เต็มเปี่ยมอยู่ในตนเองแล้ว มิใช่ตนเองที่ดำเนินชีวิตอยู่ แต่โดยอาศัยพระจิตเจ้า เมื่อมีพระจิตเจ้า บุคคลก็จะเข้มแข็ง กล้าหาญอดทน เสียสละ รักให้อภัย แล้วก็ยินดีรับใช้ เฉกเฉกเช่นเดียวกันกับนักบุญทั้งหลาย ที่ได้ เสียชีวิตไปแล้วอยู่ในพระอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ทุกท่านกล้าหาญเสียสละอดทน รักและให้อภัยยินดีรับใช้ทุกคน องค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานพระสิริรุ่งโรจน์ให้เป็นรางวัล เมื่อตนเองได้มีพระจิตเจ้าดำเนินชีวิตโดยให้พระจิตเจ้าคอยช่วยเหลือ เหมือนที่นักบุญทั้งหลายได้รับรางวัลแล้วในสวงสวรรค์ ก็ต้องตั้งมั่นดีๆ ต้องมีสติดีๆ จะคิดจะพูดจะทำอะไร ตนเองไม่ใช่เป็นชีวิตมนุษย์ปกติ แต่เป็นชีวิตที่มีองค์พระจิตเจ้าประทับอยู่ จะคิด ดีไหมพูดดีไหมทำสิ่งนี้ถูกต้องไหมผิดพลาดไหมก็ต้องมีสติให้ดีๆส่วนในพระวสารของนักบุญลูกาในวันนี้ในบทที่สิบสาม ข้อยี่สิบสองถึงข้อสามสิบ องค์พระเยซูเจ้าทรงถูกถามจากคนบางคน ว่าความรอดพ้นเป็นอย่างไร องค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสตอบเขาไปว่าจะต้องเดินเข้าไปทางประตูแคบ ประตูแคบในที่นี้หมายถึงบุคลิกภาพของบุคคลที่มีความสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตนเฉกเช่นเดียวกับองค์พระเยซูเจ้าที่พระองค์ได้ทรงเคยตรัสไว้ว่า เรามีเพราะเรามีใจสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตน นี่คือประตูแคบเป็นประตูที่สวนทางกับประตูกว้างที่ใครๆก็อยากจะเดินเพราะว่าเป็นประตูของความสุขสบายฝ่ายข้างโลกเพียงแค่ชั่วระยะเวลาเดียวเท่านั้นเองมันไม่จีรังยั่งยืน ชาวยิวนะครับไม่รู้จักคุณค่าของชีวิตที่องค์พระเยซูเจ้ามอบให้ เขาเหล่านั้นปิดหูปิดตาปิดใจ ฝักใฝ่อยู่กับความสุขฝ่ายโลก ความรอดพ้นจึงต้องเป็นของทุกคน มาจากทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก ที่เขาเหล่านั้นเลือกที่จะเปิดตาเปิดใจและรับฟังพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า และนำไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิต ใครจะมาก่อนมาหลังไม่สำคัญนะครับสำหรับพระอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้า อยู่ที่ความตั้งใจจริงของบุคคล ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงล่วงรู้จิตใจของทุกคนนะครับ ก็ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านแล้วเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ